ธนาคารทรัพยากรมนุษย์ หนึ่ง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  ของไต้หวันสำรวจพบว่าแผนการเยียวยาผู้ใช้แรงงานคนรุ่นใหม่อายุต่ำกว่า สามสิบ ปีของภาครัฐ โดยการให้เงินอุดหนุนนายจ้างที่ว่าจ้างคนรุ่นใหม่หรือคนที่จบการศึกษาใหม่ๆเดือนละ หนึ่งหมื่นสองพัน เหรียญไต้หวันต่อเดือนนาน หนึ่ง ปี ได้ทำให้คนรุ่นใหม่กว่า สี่สิบเปอร์เซ็นต์ วิตกว่าแผนการนี้จะดึงให้ค่าจ้างให้อยู่ในระดับต่ำต่อไปอย่างต่อเนื่อง ซึ่งคุณเหอฉี่เซิ่ง กรรมการผู้จัดการทั่วไปของธนาคารทรัพยากรมนุษย์นั้นก็ได้เปิดเผยนะครับ
会会上班更安心。
โดยบอกว่า เพื่อนๆกว่า สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นั้นกังวลว่า
很多的这个朋友们，
วิธีการนี้จะดึงค่าจ้างให้ต่ำลงมาอีก
一方面呢是担心这样的一个做法会不会拉低了薪水；
อีกประการหนึ่งก็คือระยะเวลาที่ให้เงินอุดหนุนนั้นสั้นเกินไป
第二个方面呢，就是觉得这个时间呢
เมื่อครบปีแล้วอาจถูกปลดออกจากงาน
很短，那所以会不会造成了在一年之后大批的被解雇
อีกประการหนึ่งก็คือ รู้สึกว่ามาตรการนี้จะต้องมีมาตรการอื่นๆเข้ามารองรับด้วย
啊？那第三个呢，就是呃，觉得这样的一个方案恐怕要有一些更明确的
เพื่อให้คนรุ่นใหม่มีหลักประกันมากยิ่งขึ้น ส่วนทางด้านคุณสุยนะครับวัยยี่สิบสองปี
配套措施，可能会对年轻的薪
ซึ่งทำงานอยู่ในคณะละครเวทีตอนนี้ก็ได้รับผลกระทบจากการระงับการแสดงทั้งหมด
会相对比较有保障。
แล้วก็ต้องอาศัยอาชีพส่งอาหารประทังชีวิต ก็แสดงความคาดหวังว่ารัฐบาลนั้นจะดูแลพวกตนให้มากกว่านี้ อย่างแผนเยียวยาด้านศิลปะการแสดงพอดีเป็นช่วงที่ตนไม่มีโปรแกรม
请大家表演艺术除了工作，
จึงไม่มีปัญหาว่าถูกระงับการแสดง
呃，这个方案来说的话，我本人是刚好，
จึงไม่อาจที่จะหาหลักฐานว่าเดือดร้อนจากเรื่องนี้เพื่อขอเงินช่วยเหลือจากรัฐได้
因为后来是根本就没有敲案子，所以不会有办法调薪。那没有被砍
มันก็เป็นปัญหาที่ลักลั่นกันแบบนี้แหละครับ
案子的问题，根本就没有办法
การสำรวจนี้ยังพบว่า
证明说我是在工作被
หกสิบสี่เปอร์เซ็นต์ นั้นได้รับผลกระทบ
确诊
จากโรคระบาดที่เกิดขึ้นนะครับ
所以我就我才申请那个
ในจำนวนนี้มีร้อยละสิบเจ็ดกำลังหางานอย่างกระตือรือร้น
很尴尬。
ซึ่งทางธนาคารทรัพยากรมนุษย์ หนึ่ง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  นั้นก็บอกครับว่า ยังมีภาคธุรกิจอีกถึงกว่า สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ยินดีที่จะรับคนรุ่นใหม่เหล่านี้เข้าทำงาน เพราะฉะนั้น นักศึกษาที่กำลังจะจบงานก็ควรที่จะต้องมีการเตรียมการกันตั้งแต่เนิ่นๆ ก่อนที่จะจบการศึกษากฤษณัยสารพาดรายงาน